ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หลังถอนสมอ อูกาเต้ 5 มิดฟิลด์ทางเลือกใหม่ที่แมนยูน่าสอย เปิด 5 รายชื่อมิดฟิลด์ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรพิจารณามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังพึ่งถอนสมอล่าตัวมาเนลอูกาเต้ หลังจากปารีสแซงต์แชร์กแมงตั้งราคาขายสุดโหด ทีมของเอริค เทน ฮากตกเป็นข่าวจ้องดึงอูกาเต้มาเสริมแดนกลางเนื่องจากกาเซมิโร่มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลเริ่มโรยราและมีผลงานที่ย่ำแย่ แถมเท่าที่ผ่านมาสื่อเผยว่าสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยมีใจย้ายมาค้าแข่งกับโรงละครแห่งความฝันด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานว่าผีแดงตัดสินใจยุติการเดินหน้าทาบซื้ออูกาเต้แล้ว เนื่องจากเปียเชต้องการได้ค่าตัวนักเตะสูงถึง 60 ล้านยูโร ซึ่งเป็นเม็ดเงินที่ทีมดังของพรีเมียร์ลีกไม่ต้องการจ่ายด้วย เนื่องจากมองว่าสูงเกินไป หากดูจากรายชื่อมิดฟิลด์ในตลาดซื้อขายนักเตะตอนนี้ปีศาจแดงยังคงมีตัวเลือกที่น่าสนใจอีกมาก ที่อาจราคาไม่สูงเท่ากับอูกาเต้ และนี่คือ 5 ตัวเลือกที่แมนยูควรพิจารณาดึงตัวมาร่วมทีมแทน 5 โซฟิยาน อัมราบัตการหันกลับไปดึงตัวโซฟิยาน อัมราบัตมาร่วมทีมอีกครั้งดูจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย หลังจากดาวเตะชาวโมร็อกโกย้ายมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมระหว่างยืมตัวในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมาขณะเดียวกันฟิออเรนติน่ายังแสดงจุดยืนขายสตาร์วัย 27 ปีออกจากทีมอย่างถาวรด้วย เนื่องจากตัวนักเตะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือราฟาเอเล่ เปาลาติโน และไม่ถูกใส่ชื่อลงเล่นในเกมปรีซีซั่นด้วย โดยถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ 15 ล้านยูโร ซีอาเดียงราบิโอ แมนยูไนเต็ดกลับมาตกเป็นข่าวกับราบิโออีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสปฏิเสธต่อสัญญาใหม่กับยูเวนตุสและสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว นอกจากผีแดงแล้วดาวเตะวัย 29 ปีถูกลือกับหลายทีมยักษ์ทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล 2 สโมสรของพรีเมียร์ลีกรวมทั้งเรอัลมาดริดและแอตเลติโกมาดริด 2 ทีมดังของลาลิกาแต่ปีศาจแดงจำเป็นต้องทุ่มค่าเหนื่อยที่ดาวเตะเลือดน้ำหอมเรียกมาด้วย 3 มาติน ซูบิเมนดี้ ซูบิเมนดี้ถือเป็นกองกลางตัวหลักให้กับเรอัลโซเซียดาดตลอด 4 ปีที่ผ่านมา โดยเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอมากที่สุดในทีม นอกจากนี้ดาวเตะวัย 24 ปียังมีชื่อติดทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร 2024 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีศักยภาพมากแค่ไหน โดยนักเตะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโร 2 ยูซุฟ โฟฟาน่า โฟฟาน่าเป็นดาวเตะอีกรายที่ติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดทำศึกยูโร 2024 และถูกยกให้เป็นแข้งสายเลือดใหม่ของทัพตราไก่ ซึ่งโมร็อกโกต้นสกัดตั้งราคาไว้ที่ 30 ล้านปอนด์เท่านั้น หลังจากนักเตะเหลือสัญญาอีกเพียงปีเดียว อย่างไรก็ตามปีศาจแดงต้องร่วมวงแย่งตัวกับเอซีมิลานที่กำลังจ้องคว้านักเตะไปร่วมทีมเช่นกัน โดยกำลังเจรจาค่าตัวกับโมนาโกอยู่ด้วย 1 ชูอัลโกเมส ดาวเตะวัย 23 ปีย้ายจากฟลาเมงโกมาเล่นกับวูฟแฮมตันด้วยค่าตัวเพียง 12 ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2023 และสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นจนเป็นที่หมายตาของหลายทีมในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ซึ่งแมนยูเป็นหนึ่งในนั้น จากฟอร์มอันโดดเด่นทำให้เจ้าตัวกลายเป็นอนาคตใหม่ของทีมชาติบราซิลไปแล้ว และได้ลงเล่นในศึกโกปาอเมริกาที่ผ่านมาด้วย พร้อมกับมีสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกับรุ่นพี่ร่วมชาติอย่างกาเซมิโร่โดยเชื่อว่าดีลนี้จะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์ แมนยูทาบแข้งโมร็อกโกตัวเลือกสำรอง แมนยูเปิดฉากเจรจากับยูซุฟโฟฟาน่ามิดฟิลด์ทีมโมร็อกโกแล้ว แม้จะยังไม่คิดตัดใจจากมาเนลอูกาเต้แถมมีการเผยว่าดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยสนใจย้ายสโมสรด้วย อย่างไรก็ดีดีแอตเลติกระบุเมื่อวันก่อนว่าผีแดงล้มแผนเจรจากับอูกาเต้แล้ว เนื่องจากเปแอสเชต้องการค่าตัวนักเตะสูงเกินไป โดยทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดจะมองหาตัวเลือกรายอื่นแทน กระนั้นก็ดีสกายสปอร์ตเผยเมื่อ 6 สิงหาคมว่าเอริค เทนฮากกุนซือดัตยังไม่ได้ตัดใจจากอูกาเต้แต่พร้อมคว้าเขามาร่วมทีมก็ต่อเมื่อแชมป์ลีกเอิงยินดีลดค่าตัวนักเตะลง ขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเปิดฉากเจรจากับโฟฟาน่าดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสแล้ว โดยเล็งกองกลางวัย 25 ปีเอาไว้เป็นแผนสำรอง หากว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาไม่สามารถเซ็นสัญญากับพ่อค้าแข้งลาตินได้ ขณะเดียวกันโฟฟาน่าเหลือสัญญากับต้นสังกัดในลีกเมืองน้ำหอมแค่ปีเดียวด้วย จึงทำให้ปีศาจแดงเริ่มต้นทาบทามเขา โดยนอกเหนือจาก 2 นักเตะที่ว่าแล้ว เทนฮากยังมีลิสต์มิดฟิลด์ที่อยู่ในข่ายพิจารณาอีกหลายราย ทั้งริชาร์ด ดิออสจากพาลเมรัส ซันเดอร์เบิร์กจากเบอร์ลี่ มาตินซูบิเมนดี้จากเรอัลโซเซดาดตลอดจนโซฟิยานอัมราบัตที่พวกเขายืมมาจากฟิออเรนติน่าเมื่อซีซั่นก่อน อันโตนี่ขายออกแล้วแมนยูเฮทีมซาอุดิติดต่อขอคว้าตัวแมนยูไนเต็ดลงทุนคว้าอันโตนี่มาจากทีมอาแจ็คในราคา 82 ล้านปอนด์และกลายเป็นการเซ็นสัญญาที่เลวร้ายของสโมสร หลังจากดาวเตะแซมบ้าไม่อาจระเบิดฟอร์มเก่งออกมาได้เลย ตลอด 2 ซีซั่นของเขากับพรีเมียร์ลีก จากความล้มเหลวดังกล่าวทำให้เอริค เทนฮากกุนซือดัตดรอปสตาร์ค่าตัวแพงเป็นตัวสำรองอย่างถาวรแล้วแถมเป็นเรื่องยากเช่นกันที่ผีแดงจะขายเขาออกจากทีมได้ เนื่องจากตัวนักเตะสร้างผลงานติดลบอย่างเห็นได้ชัดกระนั้นก็ดีล่าสุดเมื่อ 6 สิงหาคมฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่าอัลนาเซอร์แสดงความสนใจคว้าอันโตนี่ไปร่วมทีม หลังจากพวกเขาไม่อาจดึงราฟินญาปีกทีมบาร์เซโลนามาเป็นสมาชิกใหม่ได้สำเร็จ ต่อกรณีดังกล่าวเชื่อว่าผีแดงพร้อมรับค่าตัวนักเตะน้อยกว่าที่พวกเขาจ่ายไปเมื่อ 2 ปีก่อน เนื่องจากตระหนักดีว่าไม่มีทีมไหนพร้อมทุ่มเงินก้อนโตเซ็นสัญญากับปีกวัย 24 ปี ที่มีฟอร์มออกทะเลชนิดกู่ไม่กลับ ขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าหากทั้งสองทีมตกลงค่าตัวนักเตะกันไม่ได้แมนยูไนเต็ดยินดีปล่อยอันโตนี่ให้อัลนาเซอร์ยืมไปใช้งาน โดยมีข้อแม้ว่าทีมจากโปรลีกจะต้องรับผิดชอบจ่ายค่าแรงของเขาแบบเต็มจำนวน แมนยูยิ้มแป้นสื่อดังยันอูกาเต้ต้องการย้ายค้าแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ด ฟอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังได้เปิดเผยผ่าน X ของตัวเองเกี่ยวกับความคืบหน้าในดีลของมาเนลอูกาเต้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกมีรายงานมาบอกว่ามาเนลอูกาเต้ยังคงต้องการย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะเขาสนใจโปรเจกต์ของทีมแต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อตกลงใดๆระหว่างเปแอสเชและแมนเต็ดเนื่องจากยังมีความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องของค่าตัวนักเตะรายนี้ทั้งนี้ทั้งสองสโมสรยังคงติดต่อกันอยู่ทางด้านแอตเลติโกมาดริดได้สอบถามเกี่ยวกับโอกาเต้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ตอนนี้พวกเขากำลังจะได้ข้อสรุปกับคอนเนอร์กาลาเกอร์ส่วนเชลซีนั้นเคยมีความพยายามในการเซ็นสัญญากับโอกาเต้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังสำรวจตัวเลือกเพิ่มเติมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางในตลาดซัมเมอร์นี้แพทเทนเบิร์กรายงาน แมนยูมั่นใจปิดดีลซิล2กองหลังบาเยิร์นได้แน่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นข่าวกำลังมั่นใจว่าจะสามารถทำข้อตกลงคว้าตัวแข้งไบเยิร์นมิวนิกแบบแพ็คคู่เหมามาได้ทั้งมัตไทเดลิกและนุแซมาซาวีก่อนตลาดซัมเมอร์จะปิดตัวลงสิ้นเดือนนี้หลังจากเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเลนี่โยโรที่เพิ่งย้ายมาใหม่ต้องพักยาวถึงราว3เดือนการที่โยโรเจ้าของค่าตัว 52 บวก 7 ล้านปอนด์จากลีลล้มเจ็บอย่างรวดเร็วและต้องพักราว3เดือนพร้อมด้วยอารอนวานบิซาก้าถูกคาดหมายว่าจะย้ายออกในเร็วๆนี้ทำให้หลังบ้านแมนยูมีที่ว่างพร้อมเปิดรับแข้งใหม่2รายพอดีฟาบิโซ โรมโนผู้สื่อข่าวคนดังระบุว่าการเจรจาระหว่างแมนยูกับบาเยิร์นกำลังดำเนินไปและท่าทีของทัพเสือใต้ก็ดูจะพร้อมปล่อยทั้ง2รายให้กับทีมปีศาจแดงด้วยหากได้ข้อเสนอที่ดีเพียงพอบาเยิร์นต้องการตัวเลขที่ราว65 ล้านปอนด์สำหรับการปล่อยเดลิกกับมาซาอุยให้กับแมนเต็ดซึ่งในขณะที่ทีมปีศาจแดงคาดหวังถึงการลดราคาลงมาอีกนิดแต่ก็มั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวทั้งคู่มาได้พร้อมๆกันซัมเมอร์นี้นอกจากโยโรแล้วก็มีเพียงโจชัวเซิร์กเซ่เท่านั้นที่ย้ายมาเสริมทัพทำให้งบประมาณการช้อปปิ้งของเอริค เทน ฮากยังคงเหลือโดยเฉพาะเมื่อมีรายรับจากการขายเมสันกรีนวูด ดอนนี่ฟาเบกและวิลลี่ความบาล่าเข้ามาจำนวนหนึ่งด้วยสำหรับเดลิกกับมาซาอุยเป็นนักเตะจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมด้วยกันทั้งคู่แต่รายแรกย้ายไปยูเวนตุสก่อนมาอย่างไบเยิร์นมิวนิกโดยซีซั่นที่ผ่านมาแต่ละรายลงสนาม 30 กับ 29 นัดตามลำดับ เปิดทางซบผีดุมฟิตชะลอแผนต่อสัญญาใหม่งูเดวิดออสตินผู้สื่อข่าวคนดังของ The Athletic เปิดเผยว่าเดนเซลดุมฟริสไม่มีความตั้งใจอยากต่อสัญญาใหม่กับอินเตอร์มิลานและใจเอ็นเอียงอยากย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานระบุว่าแบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ซึ่งเหลือสัญญากับอินเตอร์อีกแค่ 12 เดือนยังไม่พร้อมเจรจาสัญญาใหม่กับต้นสังกัดจนกว่าจะผ่านตลาดซัมเมอร์นี้ไปเสียก่อนนั่นหมายถึงเขายังไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายทีมซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทางเลือกนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่ออารอนวานบิซาก้าปฏิเสธที่จะย้ายไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดและตัดสินใจย้ายไปอินเตอร์มิลานในเงื่อนไขย้ายทีมแบบสลับขั้วกับดุมฟิสอย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังอยากขายวานบิซาก้าให้เวสต์แฮมมากกว่าเพื่อเปิดทางเซ็นสัญญากับนุแซมาซาอุยของไบเยิร์นมิวนิก ทั้งนี้แบ็กวัย 28 ปีลงเล่นให้อินเตอร์มิลานไป 31 นัดในเซเรียอาเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำไป 4 ประตูกับ 5 แอสซิสต์และช่วยทีมงูใหญ่เถลิงแชมป์ลีกไปแบบไร้คู่แข่ง ผีเซอร์ไพรส์ท่าเบิร์กเติมกลางดีแอตเลติกสื่อเชื่อถือได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาทางเสริมมิดฟิลด์ใหม่หลายราย หนึ่งในนั้นคือซันเดอร์เบิร์กกองกลางของเบอร์ลี่ ปีศาจแดงทำท่าว่าจะพับแผนการเซ็นมานูเอล อูกาเต้ห้องเครื่องของปารีสแซงต์แชร์กแมงหลังไม่สู้ค่าตัว 51 ล้านปอนด์รายงานระบุว่าตอนนี้เบิร์กเป็นรายชื่อที่เซอร์ไพรส์อยู่ในเรดาร์ของยูไนเต็ดแถมมีการอ้างด้วยว่าเจ้าหน้าที่ของยูไนเต็ดมีการติดต่อไปยังแคมป์ของแข้งวัย 26 ปีแล้วเบอร์ลี่ก็อาจเตรียมพร้อมขายดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์ออกจากทีมหลังย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ก่อน เบิร์กเริ่มต้นอาชีพกับแอสเกอร์ในบ้านเกิดแล้วย้ายไปวาเลเลนกาก่อนมาอยู่กับเก่งเมื่อปี 2017 เมื่อปี 2020 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจ่ายเงินสถิติสโมสร 25 ล้านยูโรซื้อเข้ามาร่วมทัพและเมื่อซีซั่นก่อนเขาลงสนามให้เบอร์ลี่ 40 นัดพร้อมยิง 2 ประตู 2 แอสซิสต์แต่ช่วยทีมรอดตกชั้นไม่ได้หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ